สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงส่วนขยายในการอัปเดตของเกาะแมวนั่นเองนะครับเพราะว่าตั้งแต่อัปเดตเกาะแมวมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรอัปเดตมาเพิ่มเติมเลยใช่ไหมแต่ในวันนี้ RO มีแผนจะอัปเดตของเกาะแมวแล้วครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับผมว่าข้อมูลในคลิปนี้เป็นข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับเพราะฉะนั้นเข้า global มาก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าตรงกันหรือเปล่านั่นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์เกาะแมวเนี่ยรอบนี้เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าการสำรวจซีซั่นที่ 1 นั่นเองนะครับคำว่าซีซั่นเนี่ยก็แปลว่าจะมีช่วงระยะเวลาด้วยนะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันว่าในการอัปเดตรอบนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของความสนิทกับ NPC นะครับจะเพิ่ม NPC ใหม่มา 3 ตัวนะครับนี่ฮะตัวแรกนะฮะน้องคาฟ้าเหมียวตัวนี้นะครับของที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ฮะที่เป็นหน้าปลานี้นะครับกับตัวปากกาขนนกตัวนี้ครับสองอย่างนี้นะก็สามารถเอามาให้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับผมพี่เหมียวยักษ์ตัวนี้นะฮะที่จะชอบตัวตะขอตกปลานะครับแล้วก็ผ้าปิดตานั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายที่เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือน้องคนนี้เลยนะฮะน้องคนนี้จะชอบตัวหอยไข่มุกนะครับแล้วก็ตัววิกผมสีเขียวนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี NPC บางตัวด้วยนะที่เวลาเราทำค่าความสนิทแล้วเนี่ยเราจะได้ quest เพิ่มเติมนะก่อนหน้านี้จะมีแค่6ตัวใช่ไหมครับแต่ว่าใน patch เนี้ยจะมีเพิ่มพวกแม่หมอดูดวงเข้ามารวมถึงตัวใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้พวก quest มากขึ้นแล้วก็ได้รับของมากขึ้นนั่นเอง อย่างที่2นะครับก็คือการสำรวจซีซั่นที่1นั่นแหละนะครับการสำรวจด้วยความที่มันเป็นซีซั่นนะครับก็จะมีระยะเวลากำหนดนั่นเองนะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าใครไม่ได้เล่นในช่วงซีซั่นที่1หรือว่าใครแบบว่าสายชิลขี้เกียจไม่ได้สำรวจให้ครบภายในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ให้ประมาณ2เดือนนะครับก็อาจจะอดฉายาบางอย่างอาจจะอดคอลเลกชันบางอย่างไปได้นะครับก็จะมี quest ใหม่ๆให้เราเนี่ยมาสำรวจกันครับผมว่าเฮ้ยแต่ละ quest เนี่ยให้ทำอะไรก็มาสำรวจกันใหม่เลยนะครับส่วน quest เก่าก็ยังอยู่ปกตินะครับใครที่ยังทำ quest เก่าไม่เสร็จก็สามารถทำ quest เก่าได้นะครับนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังเปลี่ยน interface ให้ดูง่ายขึ้นด้วยนะครับในส่วนของเมนูการสำรวจต่างๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับผม แล้วก็ยังมีลูกเล่นใหม่ๆให้เราเล่นด้วยนะครับอย่างเช่นนี่ครับการเก็บกระป๋องอาหารแมวนะครับผมก็จะเป็นของใหม่ที่ให้เราเนี่ยได้มาเดินเก็บกันอีกแล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวถุงสีเขียวๆตัวนี้นะครับผมคล้ายๆกับเมล็ดอะไรสักอย่างนะครับผมอันนี้เราก็สามารถไปเก็บได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็น ถ้วยนะครับสีเหลืองๆนะใช่ไหมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยสีเหลืองๆนะครับผมก็ให้เราเนี่ยไปตามล่าเก็บกันได้นะครับโดยที่เขาจะมีพวกจุดเนี่ยบอกด้วยนะจะมีจุดบางจุดเนี่ยบอกให้เราด้วยเราก็สามารถที่จะเดินไปดูได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมแปลงร่างเป็นแมวด้วยล่ะนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นอันที่เราเคยทำไว้แล้วนะครับก็สามารถดูได้หมดเลยเขาเปลี่ยน interface ให้ดูแบบง่ายขึ้นนะครับแล้วก็แบ่งให้เห็นชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถบอกตำแหน่งได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเดตในด้านสำรวจนะครับอย่างเช่น map มาลังโดเงี้ยเห็นไหมครับก็จะมี quest ใหม่เข้ามาอีก4 quest เป็น quest season นะครับ quest เก่าที่เราทำเสร็จแล้วก็ขึ้นติ๊กถูกนะครับแล้วก็มีการสำรวจใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจะมีให้แบบไปเก็บหนูนะครับหนูที่เป็นเชฟเนี่ยครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ด้วยนะก็เราก็จะได้ของมากขึ้นนั่นแหละจากคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแต่ว่าพวก quest เนี่ยมันจะเป็น season นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องทำให้เสร็จภายในช่วงเวลาที่เขากำหนดนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของคอลเลกชันนั่นเองนะครับคอลเลกชันนะครับก็จะมีเพิ่มอันใหม่มานะครับนี่เห็นไหมฮะเพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนตัวผมยังไม่แน่ใจว่าแต่ละชิ้นเนี่ยอาจจะได้จาก quest ที่อยู่ใน season หรือเปล่าหรือว่าต้องไปเก็บหากันนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปสำรวจกันเองนะครับรวมถึงสีม่วงด้วยนะครับก็จะมีเพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ให้เราเนี่ยได้ไปล่าหากันเนี่ยเห็นไหมมันเขียนไว้ว่าซีซั่น1นะครับแล้วก็พวกของ gift ต่างๆก็เหมือนกันครับเนี่ยก็จะเป็นของ gift สีม่วงที่เป็นของซีซั่น1ที่มีการเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับรวมถึงน้องแมวด้วยครับน้องแมวเนี่ยก็จะมีน้องแมวต่างๆเพิ่มเข้ามาในซีซั่นที่1นี้นะครับให้เราไปลองล่าลองหากันดูนะครับผมว่าน้องแมวแต่ละตัวเนี่ยอยู่ที่ไหนกันบ้างนั่นเองครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นการเพิ่มการ์ดใหม่ๆเข้ามานะครับเป็นการ์ดน้องแมวอีก5ตัวนี่เห็นไหมฮะน่ารักมากๆนะครับก็หลักๆก็เอาไว้ฝากสมุดนั่นแหละเพิ่ม stat ไปนะครับซึ่งการ์ด5ใบเนี่ยครับเราจะได้รับจากตลาดมืดที่เราไปลุ้น costume กันทุกวันนั่นแหละนะครับตรงนี้ก็จะมีกล่องใหม่เข้ามานะครับเป็นกล่องให้เราเนี่ยไปสุ่มการ์ดได้ครับนอกจากการ์ดแล้วนะครับก็ยังมีกล่องสุ่ม costume อีกอันนึงเข้ามาด้วยนะ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเพิ่มเติมของเกาะแมวนะครับหรือว่าเป็นส่วนขยายซีซั่น1นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆสงสัยอะไรตรงไหนนะครับลองคอมเมนต์ถามกันได้นะครับส่วน quest ไหนทำยังไงเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำทั้งหมดนะครับเดี๋ยวอาจจะได้มาทำพร้อมๆกันตอนที่อัพ patch เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ global เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ